สวัสดีครับผมเพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผม วันนี้ก็สิมาให้แนวทาง ลาวพัฒนา วันพุธที่17มกราคม2567ก็ต้องให้กันต่อเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันตรงกันกับรัฐบาลไทย รัฐบาลไทยกับวันที่17แต่ออกคนละเวลา รัฐบาลไทยก็ออก4โมงแลง ลาวพัฒนาก็ออก2ทุ่มครึ่งเนาะพี่น้องเมื่อวันจันทร์ลาวพัฒนา3ตัวบนออกก็คือ2 5 4 2ตัวล่างก็คือ4 2ของแอดบ่เข้าพี่น้องเน้นติด2อยู่แต่บ่มี42นะพี่น้องบ่มี42ส่วนตัวเน้นก็เน้นติด2อยู่92 82เลขออก42นี่บ่เข้าพี่น้อง บ่เข้า ก็ขอโทษขออภัยหลาย บ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อบ่เข้า ก็ขอโทษขออภัย เลขก็มีเข้ามีหลุด คันว่าเลขมีเข้ามีหลุดก็บ่แม่นเนาะพี่น้องเว้าตามความซื่อความแม่น ก็คือของแอดหลุดมา2งวดแล้ว ก็มาหลุดมื้อวันพุธ ก็โอ้ยก็มาหลุดมื้อวันศุกร์วันจันทร์ หลุด2มื้อแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยหลาย เพื่อ FC เบิ่งคลิปบ่จบเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องท่านใดอยากแบ่งปัน แนวทางรัฐบาลไทยหรือว่าลาวพัฒนาแอดสิลงเบอร์ให้ก่อนนะพี่น้องเด้อ แอดสิลงเบอร์ให้ก่อน เพื่อ FC เบิ่งคลิปบ่จบ แอดสิลงเบอร์ให้ก่อน เพื่อ FC เบิ่งคลิปบ่จบ นี่เนาะพี่น้อง เบอร์โทร 0929180777 แอดก็สิลงให้เบิ่ง เพื่อ FC เบิ่งคลิปบ่จบ พี่น้องท่านใดอยาก แบ่งปัน แนวทางรัฐบาลไทยหรือว่าลาวเนาะพี่น้องเนาะเบอร์โทร 0 9 2 9 1 8 0 7 7 7 ตามนี้พี่น้อง เพียพี่น้องเบิ่งคลิปบ่จบก็ต้องลงให้ก่อนนะพี่น้องเด้อ อันนี้คือเบอร์โทร ถ้าพี่น้องอยากแบ่งปัน รัฐบาลไทยหรือว่าลาว ตามนี้ละพี่น้อง เขียนให้ก่อนลงให้ก่อน ขั้นสิไปเขียนสุดท้าย ขั้นสิไปเขียนท้ายคลิปก็สิบ่เบิ่งคลิปจบเนาะพี่น้อง อันนี้คือลาวพัฒนา วันพุธ 17โม่ข้อโอ้ย ข้อคุ้ยคือ หน้าแรงละ คุ้ยคือจอยแต่เนาะข้อคุ้ยนี่เนาะ ตกหน้าแรงมานี่ บ่มีหญ้าบ่ข้อคุ้ยคือจอยแท้ ลาวพัฒนา บนล่างวิ่งโลด บนล่างวิ่งโลด 5บนล่างวิ่งโลด5กับ6
แม่อันนี้อีกแล้ว เอาไว้เอาไว้อันมันอ่านแล้วมันก็ไทยสวนไหม
ส่วนจับคู่ 50 51 52
บ่เรามั้ง
60 61
มึงสิแล่นเฮ็ดหยัง กูไม่ได้
แล้วก็
แล้วกูก็ไม่ให้มึงซื้อ
62 ส่วนตัวกันนี่ก็คือ55ตัวกันนี่คือ55ได้อพี่น้องเด้อ บนล่างวิ่งลูด5กับ6เน้นที่5
อุ้ยตรงไหน
เน้นที่5
พ่อเดี๋ยวพ่อซื้อไปตลาดอยู่
วิ่งลูด5กับ6เน้นที่5ส่วนตัวเน้นให้เน้น51 52ตัวเน้น กันเบิ้ลนี่ก็คือ55ได้พี่น้องนี่กันเบิ้ล55วันพุธที่17มกราคม2567ลาวพัฒนาเพชรพารวย บนล่างวิ่งรูด5กับ6เน้นที่5จับคู่ก็มี50 51 52 60 61 62กันเบิ้ลนี่ก็คือ55ได้พี่น้อง กันเบิ้ลนี่คือ55ส่วนตัวเน้นจับคู่ก็คือ51 52ตัวเน้นได้พี่น้องได้เน้นเน้นเน้น เอาแคปหน้าจอครับผมมักตัวใดชอบตัวใดตรงเลขในใจกับพิตัวใดกับพิจารณาเบิ่ง ถ้าบ่มักกับพานตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง ก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคๆมันๆเฮงๆปังๆกันสุผู้สุคน เทิงรัฐบาลไทย เทิงลาวพัฒนาวันพุธที่17เนาะพี่น้อง เอากันเลย2ต่อ2เบิ้ล ขอให้โชคดี เอาถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวย สำหรับคลิปนี้เพชรพารวยสวัสดีครับผม
เฮ็ดหยังเอื้อ